ธวัฒน์ค่ะ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะแล้ววันนี้ส่งการบ้านเรื่องเดียวแต่น่าจะครอบคลุมสองหัวข้อก็คือเรื่องของเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีคิดนะคะแล้วก็ความเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดและชีวิตเปลี่ยนนะคะแล้วก็เรื่องของการคบและก็เคารพ มิตรดีค่ะสองเรื่องในสองหัวข้อในเรื่องเดียวเรื่องมันสืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนตุลาที่สาวเริ่มเข้ามาเรียนรู้กับ เอ่อกับค่ายนะคะเอ่อตอนนั้น ต้องเน้นคำว่าเคารพมิตรดีเพราะว่าสาวทำ ชั่วทำเร็วกับเรื่องนี้ไว้มากคือตอนนั้นได้ เอ่อเพ่งโทษดอกเตอร์ผุสดีไว้อะค่ะแต่โชคดีที่เราเปลี่ยนความคิดภายในไม่กี่นาที หลังจากที่ท่านท่านพูดออกมานะคะก็ได้รู้ว่าอ๋อท่าน รู้จริงทำจริงก็พอหลังจากนั้นนะคะ พอเปลี่ยนความคิดเนี่ย เวลาที่ท่านพูดทุกครั้งเนี่ยสาวจะตั้งใจฟังทุกครั้งตั้งใจฟังเป็นพิเศษสิ่งที่ได้ก็คือ ได้ได้ได้เทคนิคการอ่านอาการกิเลสเพราะว่าท่านจะอ่านอาการกิเลสได้แบบ ละเอียดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความภาคเพียรในการทำอันเนี้ย สาว กล้าทำดีท็อกเพราะว่าดอกเตอร์ผุสดีท่านแชร์ประสบการณ์ของท่านเองนะคะก็เลยกล้าทำกล้าทำเพราะท่านเลยนะคะแล้วก็สภาวะเนี่ยสภาวะกับภาษาเนี่ยมันแตกต่างกันมากอะค่ะพอหลังจากที่เรา ภาคเพียรทำตามอย่างเงี้ยเราก็ได้รู้ว่าเวลาที่มันอิ่มพอดี สภาวะที่เรากินแล้วพอดีกับร่างกายที่เราต้องการนะคะสภาวะตรงนี้ทำให้ ไม่ทุกข์ทรทรมานกับการอยากกินขนมหวานหรือว่า กับกิเลสตัวอื่นๆก็สามารถลดลงไปได้เยอะก็ ขอส่งการบ้านเรื่อง เรื่องนี้ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ อาเชิญดรผุษดีค่ะ
ค่ะ เราเรียกอะไรนะผัสสะมาโดยไม่ตั้งตัว
<laughs>
<laughs> คือเห็นก็มีโจทย์อยู่แล้วที่เคยเล่าให้ฟังค่ะว่าก็ขอบคุณนะคะปาวิจานะคะที่ได้ได้ได้ประโยชน์จาก สิ่งที่เห็นพูดแต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับที่เห็นพูดหรอกมันคือเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนเป็นร่างทรงของวิบากกรรมของแต่ละคนนะคะในการที่จะสั่งเคราะห์กันนะคะแต่ส่วนของครั้งนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เสียงที่ได้ยินออกเข้ามาเนี่ย เราก็มีโจทย์อยู่แล้วนะว่าเราไม่ได้อยากเป็นพิธีกร <laughs> เราไม่ค่อยได้อยากจะอยู่อยู่สื่อนะคะ คือจะบอกว่าสิบปีที่อยู่แพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะกับการที่มาอยู่ค่ายออนไลน์เนี่ยค่ายออนไลน์แค่เดือนเดียวเนี่ยนะคะ ถึงออกวิดีโอมากกว่าสิบปีที่เคยอยู่ตลาดอยู่แพทย์วิถีธรรมเลยค่ะ นะคะคือใจตัวเองเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้อยากจะมาอยู่อยู่หน้าเวทีไม่อยากเป็นทำอะไรที่มันอยู่ข้างหน้าค่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าอยู่ข้างหน้าเมื่อเราพูดอะไรไปเนี่ย มันคือตัวอย่าง มันคือเราเราก็ต้องทำดีตามนั้นนะคะเราต้องทำให้ดียิ่งกว่านั้นด้วยเพราะว่า คือจริงพอพูดอะไรไปเนี่ยมันคือสิ่งที่เราจะต้องทำทำทำตามนั้นน่ะนะคะมันก็จะกดดันตัวเองว่า <laughs> ฉันต้องทำพวกนี้ด้วยเหรอ ฉัน ต้องทำตรงนี้ให้ดีตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ค่ะเพราะนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่แล้วเรารู้สึกเลยโอ้องค์กรนี้ดีจังเลยแพทย์วิถีธรรมเมื่อก่อนเขาต้องแบบยกมือสอนยาเก้าเม็ดกันนะก็จะมีคนนู้นคนนี้ยกมือกันเยอะแยะเลยเราไม่เคยต้องยกมือเราก็เลยไม่ค่อยได้ออกเวทีค่ะ หาคลิปเจ๋งยากมากเลยเจ๋งก็ไม่ชอบถ่ายรูปรูปเจ๋งก็น้อยนะเจ๋งไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เยอะเท่าตอนนี้เลย ใจก็แบบ <coughs> โอ้ย นะคะมันเป็นรอบอะค่ะปกติก็คือ รอบนี้เนี่ยพี่ๆที่เป็นพิธีกรเก่งๆเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็คนที่ปฏิบัติธรรมดีๆที่เล่าสภาวะเก่งๆก็มีเยอะแต่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ค่ะเป็นรอบที่ท่านเรียนค่ะท่านเรียนปโทปเอกกันท่านเรียนมจรกันนะคะเราก็เลย <laughs> เป็นสิ่งเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ได้อยู่ตรงนี้ค่ะก็ต้องพยายามสร้างความยินดีตรงนี้อยู่นะคะพอได้ยินขึ้นมาปุ๊บอีกแล้ว <laughs> ประโยคที่แบบว่าต้องเป็นตัวอย่าง <laughs> ต้องทำนู่นทำเนี่ยมันก็เข้ามาแล้วมันก็รู้สึกกดดันเนาะเราก็อ๋อ มันเป็นเหตุปัจจัยมันคือสิ่งดีนะทำให้เราทำภาคเพียรปฏิบัติเราตั้งเราตั้งใจมาทำสิ่งนี้ไม่เหรอเราต้องการให้เราเจริญขึ้นก็คือต้องมีการเขาเรียกอะไรนะอภิสังขารขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะใจมันดรอปไปนิดนึงเลยตัวอย่าง <laughs> คำว่าตัวอย่างเนี่ยอย่างพี่นิดหน่อยใช้ตัวอย่างนะไม่ลดละเลิกเนื้อสัตว์ใช่ไหมแต่เสียงอะคำว่าตัวอย่างสำหรับเสียงเนี่ย <laughs> รู้สึกเสียงยังมีความยังมีความทุกข์เล็กๆอยู่นะคะในตัวเองก็ทำให้ได้มาล้างอีกรอบนึงค่ะทุกครั้งที่มีภาษาเราก็พยายามที่จะเอาตัวนั้นมาเป็นประโยชน์ในการหาเหลี่ยมมุมว่าเอ๊ะเรายังติดเหลืออะไรอยู่ไหมนะคะก็ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณโจทย์ตัวเอง
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเนี่ยเป็น อีกกรณีหนึ่งที่ทำให้รู้ความในใจของผู้ดำเนินรายการหรือว่าคณะทำงานของเรานะคะ จริงๆแล้วพวกเราอ่ะ พวกเรามีโอกาสได้ล้างกิเลสในทุกขั้นตอนของชีวิตทุกกระบวนการของการปฏิบัติของพวกเรานะคะ อย่างที่ดร.ผุษดีพูดพูดมานะคะ อ่า พี่นิดหน่อยเนี่ยได้เรื่องของการที่จะต้องมาอยู่ข้างหน้านั่นแหละ เพราะเป็นความคาดหวังตั้งแต่แรกแล้วด้วยนะคะ ว่าเรา
ไม่ต้องเลือกค่ะ
อ่าตอนนั้นก็คือเราเป็นพยาบาลเราก็เลย อ่า ต้องได้ตั้งแต่สมัยที่เข้ามาเรียนรู้ใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ร่วมบำเพ็ญเพราะเป็นคณะทำงานที่จะต้อง อ่า ทำเลิกค่ายอย่างเงี้ยค่ะ อ่า คำว่า ทำตัวอย่างที่ตนช่วยคนที่ศรัทธานะคะ นี่คือสโลแกนของแพทย์วิถีธรรม ดังนั้นสิ่งไหนที่เป็นเรื่องที่ที่ดี ซึ่งเราก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำด้วยมีเงื่อนไขบังคับด้วยนะคะ ก็เลยอ่า ไม่ไม่รู้สึกว่าถูกบังคับนะคะ เพราะเพราะอย่างเช่นน่ะการปฏิบัติสิ่งนั้นทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบนี้ แต่พออ่าเราอยู่ในจุดที่ว่าเราต้องเป็นตัวอย่างด้วยเราเราจะเป็นคนพูดบอกให้คนอื่นทำเราก็ต้องทำได้ก่อนแล้วเนี่ยทำให้เราได้ได้จะบอกว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นี่ไม่ใช่แล้ว มันก็คือต้องทำนะคะ แต่ต้องทำแล้วก็มีความยินดีที่ได้มีโอกาสมามาอยู่ในจุดที่ได้บำเพ็ญโดยอัตโนมัตินะคะ โดยอัตโนมัติ ชื่อทางธรรมว่าน้อมพรฟ้านะคะ น้อมพรฟ้าเนี่ย แปลนะคะ แปลว่า น้อมทำในสิ่งประเสริฐสุดนะคะ พรนี่คือสิ่งประเสริฐใช่ไหมคะ ฟ้านี่ก็คือสูงสุด น้อมรับสิ่งสูงสุดที่ฟ้าให้เราได้ทำนี่แหละค่ะ ให้เราทำสิ่งไหนเราก็ทำสิ่งนั้นด้วยความยินดีนะคะดร.ผุษดีก็ได้น้อมพรฟ้าไปด้วยเหมือนกันนะคะ คือได้น้อมทำสิ่งที่ฟ้าให้ทำในช่วงเวลานี้ค่ะ จริงๆท่านก็ทำได้ดีนะคะ แต่ภายใต้ที่จะมีเล็กๆให้เราได้ขำนะคะ ได้ได้ขำว่าไม่อยากได้สิ่งใดจะได้สิ่งนั้นนะคะ แม้แต่อย่างเช่นอ่านข้อความนะคะ ท่านอยากอ่านสั้นๆ พอพอมาถึงคิวที่ท่านต้องอ่านนะคะ ข้อความก็จะเต็มหน้ากระดาษเลยค่ะทำให้เราได้หัวเราะว่าเออเพราะว่า ไม่อยากได้สิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ แต่สุดท้ายพวกเราก็ได้ในสิ่งที่ดีร่วมกันนะคะ ก็คือ อยู่ในจุดของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยได้ทำสิ่งใดก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่เป็นกุศลกับตนเอง แล้วก็ได้ล้างกิเลสตัวเองไปด้วย แล้วก็ได้ช่วยผู้อื่นไปด้วยนะคะค่ะ ก็เป็นเรื่องในใจของพวกเราเล่าให้ฟังเพิ่มเติมไปด้วยนะคะค่ะ ค่ะอนุโมทนากับปาริดาค่ะอนุโมทนากับดร.ผุษดีค่ะอ่าก่อนที่ไปถึงครูพิมพ์นะคะ ตอนนี้มีพี่น้องเราที่กำลังทำกิจกรรมแบ่งปันอยู่ที่ สมุทรสา